ฝ่ายค้านขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าความเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องสิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ขอทำคลิปในบ้านก็แล้วกันเนาะ กำลังจะออกไปทำภารกิจข้างนอก
24 สิงหาคม
ไป เคลียร์งานข้างนอกนิดหน่อย
2565 หรือไม่เนื่องจากรัฐธรรมนูญตามมาตรา
แล้วก็
158 วรรค 4 กำหนดไว้ว่านายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งรวมกันเกิน 8 ปีไม่ได้
จะไปตลาด นะคะทำธุระให้เสร็จ เพราะว่า
โดยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้ประชุมร่วมกันตั้งแต่ช่วงเช้าทำความเห็นส่วนตนและแถลงด้วยวาจาต่อที่ประชุม
จะไม่อยู่บ้าน 2วัน ต้องเตรียมอะไรให้ เรียบร้อย แล้วให้ คุณลูกสาว
จากนั้นปรึกษาหารือร่วมกันแล้วจึงลงมติก่อนออกนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัยในช่วงเวลา 15 นาฬิกา
กาแฟอยู่บ้านคนเดียวต้องไปซื้ออาหารไว้ให้เขา นะคะ ต้องปิดบ้านเอาไว้ก่อน
ซึ่งการทำคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้ถือเสียงข้างมากเป็นสำคัญค่ะ
ก็ วันนี้
ในกรณีที่คะแนนเสียงเท่ากันให้ปรึกษาหารือกันจนกว่าจะได้ข้อยุติสำหรับเส้นทางการพิจารณาคดีก็เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม
ก็ต้องทำ คุยกับเพื่อนๆในบ้านนี้แหละเนาะ ถ้า ไปต่างจังหวัดกลับมา
เมื่อศาลมีมติเอกฉันท์รับคำร้องไว้พิจารณา
จะไปหาคลิป สวยๆหรือ
และมีมติเสียงข้างมาก 5 ต่อ 4 ให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่
มีประโยชน์ มาฝากเพื่อนๆนะคะ
จากนั้นพิจารณาคำชี้แจงของคู่กรณีทั้งสองฝ่ายและไต่สวนรวบรวมพยานหลักฐานก่อนนัดอ่านคำวินิจฉัยในวันนี้
หวังว่าเพื่อนคง ไม่ว่ายายการนะยายการ ก็ทำไปเรื่อยๆแหละ ทำ
ส่วนบุคคลที่สามารถเข้ารับฟังคำวินิจฉัยในห้องพิจารณาคดีได้ก็คือคู่กรณีเท่านั้นค่ะ
ดีบ้างไม่ดีบ้างก็ฝากยายการด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ยายการด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
รวมไปถึงบุคคลที่ศาลอนุญาต